ตัวละครนี้โดน nerf มาแล้วนะครับใน patch ล่าสุด Sombra ครับ ตัวที่มีความป่วนเป็นอย่างมาก คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงแนวทางการเล่นหลังโดน nerf นะครับ ว่ามันยังสามารถเล่นได้ไหม และเล่นยังไงได้บ้าง ใน patch ล่าสุดเนี่ยร้านค้าก็รีใหม่นะครับ ใครที่อยากจะเติม Overwatch Coin หรือ Overwatch League Token ผมขอแนะนำร้าน Arc Shop บริการเติมเกมราคาถูก สุดคุ้ม ปลอดภัย 100%ไม่ต้องใช้รหัสผ่าน ใช้เพียงลิงก์ Razer Gold เท่านั้น ให้เราเข้าหน้าเว็บ Arc Shop โดยใช้ลิงก์ที่อยู่ใน description เลือกแพ็คที่คุณต้องการ จากนั้นเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin หรือ League Token และเลือกแพ็คที่ตรงกับในร้าน Arc Shop เมื่อกี้ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold จากนั้นก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางในช่องของร้าน Arc Shop ใส่จำนวนสินค้ากดสั่งซื้อ แล้วก็รอดำเนินการ Easy ใครอยากเติม Overwatch Coin หรือ League Token แบบสุดคุ้ม แถมปลอดภัย 100%ต้องร้าน Arc Shop เท่านั้นครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย มาเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงกันก่อนนะครับว่า Sombra เนี่ยโดนอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเวลา hack เนี่ยจากที่ทำ damage แรงขึ้น 40%เนี่ยจะเหลือแค่ 25%ครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัว Sombra เนี่ยปิด kill ได้ช้าลงนะครับ ต่อมาก็คือเราไม่สามารถ hack ตัวเดิมได้อีกแล้วนะครับ และระยะเวลาที่ศัตรูโดน hack เนี่ยก็ลดลงจาก 10 วิเหลือ 8 วินะครับ ตัวที่โดน hack แล้วไม่ว่าจะโดน EMP หรือว่าเราคลิกขวาใส่ ก็จะไม่สามารถ hack ซ้ำได้แล้วนะครับ ต้องรอ 8 วิถึงจะ hack ได้อีกครั้ง สุดท้ายก็คือจากเดิมที่เรา hack แล้วจะใบ้ศัตรู 1.75 วิ ตอนนี้เหลือแค่ 1.5 วิครับ ง่ายๆก็คือศัตรูจะใช้ skill ได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่พอมัน hack ซ้ำไม่ได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถใบ้ศัตรูเป็นเวลา 1.5 วิในทุกๆ 8 วินาทีครับ ผมมองว่าการ nerf ครั้งนี้เนี่ยโดนหนักไปหน่อยนะหนึ่งก็คือโดนลด damage ลงมา 15%จาก 40 เหลือ 25 ซึ่งมันก็เยอะไปนิดนึง และ2เนี่ยก็คือศัตรูใช้ skill ได้เร็วขึ้นอีก ส่วนตัวผมคิดว่าการ nerf ทีเดียว 2 อย่างนี้เนี่ยมันหนักไปหน่อย มันจะทำให้ Sombra เนี่ยเล่นคนเดียวยากเกินครับ ส่วนเรื่อง hack ตัวซ้ำไม่ซ้ำเนี่ยผมเฉยๆครับ เพราะปกติเราก็ hack ตัวละครั้งอยู่แล้ว นอกจากจะหายตัวแล้วก็ hack ซ้ำไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ผมเลยไม่ได้ซีเรียสการ nerf ตรงนี้เท่าไหร่ครับ playstyle ของ Sombra ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถเล่นเป็นตัว flank ที่ดีได้เท่าเมื่อก่อนแล้ว การปิด damage ได้ช้าลงเนี่ยจะทำให้ทีมของฝั่งตรงข้ามหันมาช่วยได้ไวขึ้น แล้วเราก็ต้อง warp กลับไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าจะเล่นแบบสไตล์เดิม หายตัวไป hack แล้วก็เก็บ 1 ตัว เราต้อง tracking เป้าให้เป๊ะมากๆครับ เรียกได้ว่าต้องพลาดให้น้อยที่สุดเลย ถึงจะจบศัตรูได้ไวครับ แต่ทางนี้มันก็ขึ้นอยู่กับทีมเวิร์กและตัวละครของอีกฝ่ายด้วย ถ้าเขาหันมาช่วยเร็ว เราก็แทบจะหมดสิทธิ์ฆ่าเลยครับ อย่างน้อยเราก็ต้องฝึก tracking ให้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ต้องเป็นการ track ระยะใกล้ด้วย เพราะว่าปืน Sombra เนี่ยมีการกระจายตัวกระสุนค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่เบื่อห้องที่ผมใช้เนี่ยสามารถไปหาดูของคนอื่นได้นะครับ แต่ถ้าใช้ห้องที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ลองไป track ลูซิโอก็ได้ครับ มันจะมีใช้ skill ผลักใส่เราด้วยนะ คล้ายๆกับการเล่นจริงเลย ลองฝึกยิงหลังจาก hack ด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมมีปัญหามากที่สุดเวลายิงก็คือเอฟเฟกของการ hack ครับ ไอ้รูปหัวกะโหลกแดงๆเนี่ยมันบังตัวศัตรูหมดเลย ผมมองไม่เห็นเลยนะครับว่าเขาวิ่งไปทางไหนบ้าง ดังนั้นเวลาฝึกเนี่ยผมก็จะ hack ก่อนค่อยยิงนะครับ จะได้เป็นการฝึกสายตานะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาแบบผมเนี่ยก็ไม่ต้อง hack แล้วค่อยฝึกยิงนะครับ ฝึก track แบบปกติได้เลย ยิ่งเรา tracking ได้ดี อ่าน movement ได้เก่ง Sombra ก็จะปิด kill ได้เร็วขึ้นครับ แต่การ hack ของ Sombra เนี่ยก็ยังมีความเก่งอยู่นะครับ เราสามารถ hack อมตะของแบปติสซึ่งก็จะทำให้อมตะเนี่ยพังไปเลย อย่าง fight นี้ผมเห็นว่ามันมีอมตะอยู่นะครับ เราจะยิงเนี่ยก็ไกลไปนิดนึง ผมก็เลย hack เอาครับ ดังนั้นสไตล์การเล่นของ Sombra ที่ปรับมาใหม่นั้น ผมแนะนำว่าให้เล่นเพื่อทีมครับ จากเมื่อก่อนที่เรา hack เพื่อฆ่า ตอนนี้ให้เราหันมา hack ตัวละครที่สำคัญครับ ตัวที่ต้องใช้ skill ถึงจะเก่ง เช่นแท้งหลาย ๆ ตัวนะครับไลฮาร์ดอย่าง fight นี้ไลฮาร์ด ulti แล้วก็เราจะพุ่งนะครับเราก็หายตัวไปข้างหลังแล้วก็ hack ก็จะทำให้ save เพื่อนจากการโดนพุ่งชนได้ครับ หรือว่าจะเป็น Roadhog ตอนปั๊มยา หรือว่า hack Orisa นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีโล่เนาะ เราไม่สามารถ hack ข้ามโล่ได้นะครับ พอ hack ปุ๊บก็จะทำให้เขาโดน damage แรงขึ้น เพื่อนก็สามารถโถม damage ได้แป๊บหนึ่งก่อนที่เขาจะใช้ skill ได้ ซึ่งการเล่นแบบนี้จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะครับ ตอนที่เราหายตัวแล้ว hack เนี่ย เราจะสามารถออกจาก wind walk ตอนไหนก็ได้นะครับ ด้วยการกดยิง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ hack แล้วยิงต่อเลย เราอย่ารอให้ hack เสร็จก่อนค่อยออกจากหายตัวแล้วยิง เพราะว่าการออกจากหายตัวเนี่ยมันมี delay นิดนึงครับ เราต้องออกจากหายตัวก่อนที่ hack จะเสร็จแป๊บหนึ่งจะทำให้เราสามารถ hack เสร็จแล้วก็ยิงต่อได้ทันทีเลยครับ นอกจากนี้เรายังสามารถ hack ยาหรือ health pack ไม่ให้ศัตรูเข้ามาเก็บอีกด้วยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องจำตำแหน่งของยาให้ได้ก่อนครับ จากนั้นให้เรามองหายาที่ศัตรูมีโอกาสจะเดินไปเก็บมากที่สุด แล้วเราก็ไป hack ทิ้งไว้ ก็จะทำให้ศัตรูเสียเวลาเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งการ hack ยาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง hack อันที่เราจะ warp ไปใช้เสมอไป ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่ใน fight นานพอที่ยามันจะเกิดใหม่ เราก็ไม่จำเป็นต้อง hack ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะ hack ยาใหญ่นะ เพราะว่ามันเกิดช้าครับ และใช่ครับ การวาง teleport ของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องวางไว้ที่ยาเสมอไปเช่นกัน การวาง teleport ไว้ที่ยาตลอดเนี่ยจะทำให้ศัตรูสามารถวิ่งมาหาได้ง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ basic และใครๆก็ทำกัน ถ้าเราโดนทำลาย teleport เนี่ยเราจะเล่นยากกว่าเดิมเยอะเลยครับ เรียกได้ว่าตายง่ายมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก warp มาเก็บยา ให้เราลองปา warp ไว้แบบแอบๆใกล้ๆจุดที่มียาอยู่ จะทำให้ศัตรูหา teleport ของเราไม่เจอครับ เราไม่ต้องกังวลว่าถ้าเรา warp มาแล้วไม่ได้เก็บยาทันที เราจะตายไหมคำตอบคือไม่ครับ skill Translocator เนี่ยเมื่อเรา warp เราจะสามารถล้างสถานะผิดปกติต่างๆ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นไดนาไมต์ของแอชกับดักวิโดหรือว่า damage จากการยิงปกติของอันนานะครับ damage พวกนี้จะหายไปหมดเลยหลังจาก warp รวมถึงสิ่งที่ติดอยู่กับตัวเราอย่างเช่นระเบิดของคาซิดี้หรือว่า ulti ของเทเซอร์ระเบิดพวกนี้ก็จะหล่นลงพื้นนะครับไม่ได้ตามตัวเรามาด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ต้องวาง warp ไว้ที่ยาเสมอครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าวาง warp ไว้ไกลเพื่อนจนเกินไป เข้าใจว่าบางทีตำแหน่งของยาเนี่ยมันอาจจะอยู่ไกลนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปแค่เรา warp กลับทันเนี่ยไม่เสียชีวิตระหว่างทาง เราให้ support heal ให้ก็ได้ครับการที่เราวาง warp ไว้ไกลเกินไปเนี่ยจะทำให้ทีมเราเนี่ยขาดตัวผู้เล่นนานเกินครับเพื่อนจะต้องสู้แบบ5ต่อ4ไปจนกว่าเราจะเข้ามาเติมไฟได้ครับบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเรา warp กลับมาเก็บยาปุ๊บเซตอะไรเรียบร้อยนะครับกำลังจะเดินกลับไปต่อเอ้าเพื่อนตายหมดแล้ว ยังไงก็อย่าลืมว่าเพื่อนต้องการเราเสมอนะครับฝากเอาไว้อย่างสุดท้ายนะครับปกติเรา warp กลับมาเนี่ยก็เท่ากับว่าเรากำลัง reset ตัวเองเพื่อไป fight ใหม่เนาะอย่าลืม reload กระสุนนะครับผมเป็นบ่อยมากเลยนะ คือมันต้องทำอะไรเยอะแหละ warp กลับมาปุ๊บกดหายตัวปา teleport อันใหม่ hack ยาสรุปลืม reload กระสุน สุดท้ายวิ่งไปเข้า fight นะครับ ออกมาจากหายตัวยิงได้2แป๊กกระสุนหมดแล้ว แตกยังไงก็อย่าลืม reload กันด้วยนะครับ ulti คือ skill ที่ไม่ได้โดน nerf มานะครับ ซึ่งความเก่งของตัวนี้เนี่ยหลักๆ ก็จะอยู่ที่ ulti เลยครับ ให้เราพยายามฟาร์ม ulti ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ จะยิงเฉยๆเลยก็ได้ หรือว่าจะ hack แล้วค่อยยิงแล้วแต่เลย ซึ่ง ulti เนี่ยใช้เพียงแค่ 1,400 แต้มเท่านั้นเอง และให้เราเก็บ ulti มาเล่นใน teamfight จะดีกว่าครับทำ damage 40%ของเลือดที่มีอยู่ แล้วก็ hack ทุกคนที่โดนนะครับ สาเหตุที่ ulti ของ Sombra เก่งใน fight มากๆเนี่ย เพราะมันสามารถ hack object ของศัตรูได้ครับ hack ป้อมแล้วก็ teleport ของซิมิต้า hack ป้อมท็อปจอน hack ulti ของ Wrecking Ball hack บ๊อบ พวกนี้เนี่ยจะโดน hack 8 วิหมดเลยนะครับ ส่วน skill อมตะแล้วก็ ulti ของแบปติสเนี่ยจะพังไปเลยนะครับ พยายามใช้ ulti เป็น skill เปิดเสมอนะครับ ถ้ามีโอกาสสื่อสารกับเพื่อนด้วยนะครับ เพราะ skill เราเนี่ยจะสามารถใบ้ศัตรูได้ด้วย ถ้าเรารอให้ศัตรูเปิดก่อนเนี่ย เราอาจจะใช้ ulti ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ เว้นเสียแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีมอยล่าครับ ถ้ามอยล่า ulti แล้วเรา EMP ออกไปเนี่ย มันก็จะใบ้แล้วก็ทำให้ ulti ของเขาหยุดทำงานครับ ถ้ามีตัวพวกที่วาง object หรือว่า channeling skill นะครับ อันนี้เราสามารถรอใช้ ulti สวนได้ และทำให้ ulti ของพวกเขาเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย ส่วนในบางจังหวะที่เรามองว่าศัตรูอาจจะใช้ ulti หรือว่าเปิด fight เราสามารถใช้ EMP ตัดจังหวะก่อนได้เลยครับ เราควรที่จะต้องอ่านเกมอ่านจังหวะของศัตรูหน่อยนะ บางที timing เราอาจจะดีนะครับ แล้วก็ทำให้ skill ของศัตรูเนี่ยโดนขัดกลางทางแล้วก็ไล่ไม่ออกนะครับ อย่างเช่น fight นี้ผมอยากจะเข้าไป EMP เพราะว่าสามารถตัดตัวเขาได้ก่อนแล้ว แต่ว่าคิริโกะเนี่ยดันปา ulti พอดีนะครับ แล้วก็โดน EMP ขัด แล้วก็ไม่สามารถไล่ ulti ได้ครับ ลองฟังจากเสียงดูนะ ในความเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างยากที่จะเดาจังหวะการใช้ ulti ของอีกฝ่ายนะครับ มันขึ้นอยู่กับ timing ล้วนๆเลย มันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ดวงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าสามารถขัด skill ของศัตรูได้เนี่ยชนะ fight 100%เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Sombra ผมมองว่าหลังโดน nerf เนี่ย Sombra จะเอามาเป็นตัวทำ combo กับทีมมากกว่าการเล่นคนเดียว จริงๆการไป flank แบบเดิมเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมมองว่าอาจจะฆ่าได้ยากขึ้น และมันเป็นการฟาร์ม ulti มาเล่นใน teamfight มากกว่าครับ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะขอบคุณมากๆ สามารถกด Super Thanks ได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคน bye